ครับสวัสดีครับผมช่างตุ้ยนะครับร้านน้องกวางโมบายตลาดปากเกร็ดนะครับวันนี้ก็จะมา รีวิว งานส่งซ่อมนะครับจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับอันนี้ยังไม่ได้แกะกล่องนะครับส่งมา ทางแฟลชนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ส่งอะไรเครื่องอะไรมา ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านผม ร้าน ตั้งอยู่ที่ตลาดปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับสามารถส่ง มาทาง ไปรษณีย์หรือเคอรี่หรือแฟลชได้นะครับ อันนี้ก็มารีวิวให้ดูครับ Oppo การค้าง น่าจะค้างโลโก้นะครับเท่าที่คุย ไว้นะครับ เนี่ยครับ อาการค้างโลโก้ ก็ฝากกดติดตามเพจร้านด้วยนะครับน้องกวางโมบายตลาดปากเกร็ดครับ ส่วนที่อยู่ส่งซ่อมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ